สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อ หลังฝนตกหนัก ตกหนักอะไรพี่น้องก็นำเลยเนาะ ก็เฮิงเติบฝนตกก็ได้ ตอนนี้ก็เสมืองมา เป็ดกระลิ่นน้ำก็ถึกอยู่ เมื่อกี้นี้แห้งคาวมากๆกว่านี้นี่มันเอื้อนมัน เริ่มไหลลงไปเบิดเนาะ โอ้ซุ่มซ่ำกันเลยทีเดียวตกแบบว่า เฮิงเติบแต่ก็บ่เฮิงแห้งหลายเนาะ แต่เฮิงคักๆกว่านี้โอ้ยน้ำยันบ่อึดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้น้ำอยู่ไหนา หญ้ากระป่งเขียวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าช่วงนี้ช่วงฤดูฝนเลยเนาะ หลายๆคนก็คือสิได้กล้าได้มุ่งกันแล้วแบบนี้เนาะ ปกติมันบ่มีน้ำเด้ตกแต่ละเทื่อแต่มื้อนี้ น้ำเต็มอยู่ไหนาผู้พี่น้องผู้ ไหนาชาวแมงปอเพิ่นเนาะ แล้วก็ซีมันสั่นโพดเนาะมันตรงน้ำ เบิ่งน้ำนะฮันหงพี่น้อง น้ำอยู่หน้าบ้าน โอ้ หงเต็มอยู่ ตกเถื่อเดียวได้นี่ค่ะยามฝนตกคู่มือคู่มือจักสิช้ำได้น้ำนั่นนี่ค่ะ มันบ่มีทางไหลไปเนาะ โอ้พี่น้อง มือแรงนี่เครียดกบก็คือสิห้องอบเอฟอบเอฟอยู่ดอกแถวนี้ เต็มอยู่พอ อยู่หน้าบ้านเนาะ ป๊าดตกมันผัดเอาขี้เหงื่อใบตองพี่น้อง หญ้าเขียวอยู่พอ ข้างหน้าเป็นจุกลุกเนาะ พูดน้ำเต็มอยู่นะสิเป็นทางเนาะ แล้วก็นั่นนี่ค่ะสิเป็นทางอัน ที่แม่เพิ่นเอาดิน เอาดินเฮ็ดเป็นทางเข้าเฮือนหั่นแหละเนาะ เพราะว่าปกติถ้าถ้าบ่ใส่ในนี่ก็น่าจะเป็นน้ำหงเต็มอยู่นี่แหละรถเที่ยวไปเที่ยวยากเพิ่นก็เลยเอาดินใส่ปีนี้ ก็น้ำมันก็บ่มีทางไปพี่น้อง นี่เด้ โอ้ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวอยู่ ช่วงฤดูฝนเลยเนาะหญ้าก็ดกดกพี่น้อง แนมไปทางใดก็เขียวขจีอยู่มีชีวิตชีวา เอื้อยเพิ่นก็โต่งเอาน้ำใส่เพิ่นก็คนขึ้นเทิงเฮือนเนาะ คนขึ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแพนเกลือเป็ดแล้วพี่น้อง เก้อ ปอน้ำน้ำอันนี้น้ำพ่นนะอันนี้หรือน้ำมันมีอยู่แล้วในนี้จนเต็ม เก้อ บ่เย็นบ่
สังกะสียาวมัน
เออ อุ้ยย่านฮอดไก่น้อยๆ <laughs> ไล่นี้ไก่นี่นี่ เออเออผู้ซอย มองเอาลอกอยู่คืออันกระแป้งนี่แหละขี้เถ้า อากาศหนาวไปนอนเกือกขี้เถ้า อีดี้ใส่ได้ย้อนได้เป็ดตัวนี้คือบ่กินบ่ คือเป็ดโซนี่หรือมันบ่เป็นหยังบ่นี่ น้องมิวเพิ่นนอนเนาะ ฝนตกอากาศเย็นเพิ่นนอนหลับสบายเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวจอนไปมื้อนา อู้ไปเลาะเบิ่ง น้ำให้นาดีกว่าเนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องแต่นาข่อยน่าจะบ่มีน้ำส่ำนี้ดอก อีดีไปจอบซ้อม น้ำลายอีหลีผู้ เสียงเขียดห้องออดแอดออดแอดออดแอด ป๊าด ฝนหยุดตกแล้วไก่เพิ่นออกหากินแมงไม้กินขี้เดือนบ่ น้ำท่วมจนมันออก หุ่งกำลังหมากใหม่พี่น้อง ดกอยู่ ดินข่อยก็เจือนก็สุดเบิดนะ เฮ้ย โห เฮือนสิสุดลงให้นาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าน้ำนาซามังโก โอ้ แต่นาข่อยนี่ว่าน่าจะบ่มีส่ำนี้ดอกเนาะ นาอันนั้นบ่มีน้ำง่ายๆค่ะบ่ฝนตกอีหลีหรอพี่น้องปกติมันมื้อแตะเก่าบ่ได้มีน้ำเลยพี่น้องอันนี้แต่ว่ามื้อนี้ฝนหนักอีหลี น้ำจึงเต็มอยู่เนาะ เสียงเขียดห้องพี่น้อง คือสิได้ตกกล้าแล้วบัดนี้ไผก็ได้แต่ในนาข่อยก็บ่ทันได้ตกดอก บ่ฮู้ว่ามีน้ำหรือบ่มื้อนี้เนาะน่าจะบ่มีดอก เขียดห้องออดแอดออดแอดออดแอดเนี่ย ช่วงฤดูฝนก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง เฮ้ยสะออนน้ำพี่น้อง ข่อยก็ บ่ได้ไปนาแต่ดนๆนะเนาะ ตั้งแต่คลอดลูกก็บ่ได้ไปอีกเลย พู้นแหละ ให้ได้สักหนึ่งเดือนก่อนจั่งสิไปเนาะ ให้แบบว่า ห่างกายฝักฟื้นกว่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ อยู่เฮือนไปก่อน พ่อน้องแพรวจักเพิ่นมาแต่ไส <laughs> กกมะเขือขื่นกกเดียวเก็บกินอยู่เรื่อยๆเนาะ เก้อแล่นไปหับ เก้อ เอ้ยตุดปุดตุดปุดตุดปุดอยู่ อดีคือบ่แล่นหับอดีฮะ
เปิดมันไหลออก
อยู่แต่เฮือนก็อยากไปไร่ไปนาแหละพี่น้องแต่ว่ายากลูกน้อยก็บ่ได้ไปเนาะ คู่มื้อนี่ก็ได้ ทางนี้ก็พอดีเฮ็ดมื้อใดก็หวานอยู่บ่หรือซืนนี่
ซัมเมอร์
เฮ็ดช่องซัมเมอร์เลยพี่น้อง ซื้อแทงน้ำมาต้งน้ำฝน
ไว้เรื่องของแม่พี่น้อง
เสียดายแต่สังกะสีสั่นโพดเนาะ
สังกะสีมันสั่นแล้วก็
เกือบเต็มด้วยเนี่ย
คันมันยาวกว่านี้ฮะล้นนะอันนี้อันนี้จนเกือบเต็มฝนตกแฮง
คอยก็ขึ้นกินนี่ขึ้นสอง
คันมันบ่เอื้อนไว้นี่โอ้ยล้นแล้วเนาะ
เอาน่ะปิดเฮ้ยเอาฟ้าปิด
แท่งน้ำพันลิตรพี่น้อง
เอาโอมาดูขอจิตตานใหม่ๆก่อน
โอ้ย
หาอันผ้าน้ำมาปิดสักเอาผ้าปิดไว้ก่อน
เอาพามันปิดก็ได้พามัน
เพราะว่าน้ำในเฮือนเฮามันอึดเนาะฝนตกจังซี่ก็
น้ำอยากใช้ก็ได้ใช้แล้ว
โต่งพอได้ใช้เลยเด้บัดนี้ แต่เก่าโลดน้ำทรายเดียวน่ะเปิด อาบผู้หนึ่งก็บ่พอเดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิดพี่น้องเปิดเทื่อหนึ่งน้ำเบิดเสียงใดดังโกกโกกก็ อาบผู้หนึ่งยังบ่พอเนาะ โอ้ในใจเนาะในใจอยากได้หลายๆอันตั้ง สักสองสามอันนี่เนาะแต่ว่าปัญหาน้ำเงินได้พี่น้อง
เปิดลิ้น
อยากใช้ก็สบายเลยเด้บัดนี้ค่ะ
สบายเลย
ยามฝนน่ะโอ้ย
อันเนาะทำแม่นที่จริงมีสังกะสียาวๆเนาะเห็ดกับผู้เนาะ
อ่า
มาสิมีมีทางอะไรจะคองทางเนาะ
อ่า เออมีหลายๆหน่วย
มันแพง
มันแพงหั้นแหล้ว บ่มีเงินซื้อ
ล้านป่ายในทางนี้
ถ้ามีเงินซื้อหลายๆสองสามหน่วยเนาะตั้งกำอยู่ไว้ใช้สบายเลย
โอ้ตกลงใส่เต็ม
เปิดเปิดเอาเนาะ
นี่พันลิตรหนึ่งเออ
บางแน่สังกะสีสั้นๆขนาดมันบ่ถูกไปได้ได้นี่ถูกน้อยมันเต็มบาท
เออ ถูกแน่บ่แน่ เพราะว่า เวลาน้ำโตนลงมามันก็บ่ค่อยถูกเวลาฝนแรง
แห้งได้ฝนมาทาง อยู่บ้านน้ำเตยบ่ตกฝน
เปลี่ยนกันตกเนาะมื้อแต่เก่าผัดทางนั้นตก
อยู่บ้านคอยตก แต่ก็บ่ได้โดนปานใด
เพิ่นตักแมงไม้ออก
เบิ่งอันคาที่เพิ่นเฮ็ด
ระวังมันล้มเด้อเพิ่นเอาอันไม้งิ้วมาฮองเด้อพี่น้องไม้งิ้วที่ตัดว่าหั่นน่ะ
ตั้งตั้งไว้ละล่ะ ล่มเอกลง
โง่ยล้มหมู่ทับลงหั่นพอแล้วอยู่ดอก
มันบ่มีไม้ให้เด้เฮ็ดพอแล้ว
มันบ่มีแนวฮองเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปพอได้โต่งไปก่อน
เอามามา เอานะมาบัดนี้พามันมา
พาบ่
ท่อนไม้งิ้วอันว่าตัดว่าหั่นหั้นแหละบ่จอนเพิ่นเอาไว้นั่งเพิ่นเอามาฮองอันนี้เนาะ
พอ
อู้ค่อยว่า
เพิ่นพากันเฮ็ดหว่างสองสามมื้อ
บดคนตกอีกโต่งอีกไม่ยากแล้วบ่มีผู้แห้ง ยุงกับไผ่ซะแล้ว
มันมีผ้าน่ะ
ขา
ผ้านั่น ปิดไว้ดีๆเนาะ
มีบ่ฝากเขาบาง
บ่มีแล้วผ้าขาวบาง
เขาบางเพิ่นหัวมาใส่เฮ้ย
เพิ่นตักขี้เหงื่อออกพี่น้องตักแมงไม้ออกแมงไม้ในอันสังกะสีแหละ
ลายตัก
เออ
ไหน
เออ
ลายเลยได้
คำมันอีกจักหน่อยนี่พอดีเต็มเนาะมันหยุดก่อนฝน
เวลาเขาเปิดตัวหน้าบ่ทันเขาก็เอาหน้านี้
ฝนหาแห้งแห้ง แห้งควันกุ้มๆแต่ว่าก็บ่เฮิงปานใดฝนตก
อ้อมบ่ชั่วโมง
เกือบแล้วเกือบชั่วโมงแล้ว
จักเลย บ่ฮอดก็เกือบฮอดนี่แหละ
หัดแห้งนี่ช่วงแห้ง
โอ้ ยมันบ่เป็นตาเนี่ย
มันเป็นหยัง
มันเด็กยุกเท่านี้แหละ
มันหย่อลงหย่อลงจะหน่อยลง
ทางก้นมันฮะ
หายไปแล้ว
มันบ่มีไม้ค้ำบ่
บ่แล้วเขาแบบว่าเป็นยังดอกมุมันได้เฮิงปานนั้นที่จะหน่อยเขาก็เปลี่ยนเลย เบิดยำพลเขาก็เปลี่ยนแล้วใส่แต่ยำพลมาสิเวเพไว้มันน่ะที่ไม่เหงื่อเลย อะ
บ่เพไว้ดอก
แม่นมัน มัน มันโยนมันโยนคนมันโยนมันบ่เห็น
พอได้น้ำใช้พี่น้องน้ำอึดอยู่เฮือนก็ได้เนาะ
เออมันเป็นยังดอกมันโอ้ก็แม่นอะไรเนาะเจ้ามันสิเพเนาะเฮ้ย
ใจก็อยากได้หลายๆอันโต่งไว้กำ
เจ้าเขาบอกเอาไม้มา วางนี่ให้มันตรงๆต้นมันโยนเพไว้เห็นนั่น
พอได้ใช้น้ำเพราะน้ำเราอึด
บ่ขอจะเอาอัน
มัวแต่เว้าจักว่าน้องมิวให้แล้วบ่จักพี่น้อง
ปูแป้งใส่
เออเออแต่ไม่เป็นเนาะ
อันมุงหัวคันไดก็ยังบ่มี ฝนตกเปื้อนเบิดยันแต่มื่นนะพี่น้องเอ้ย ป้าห้อยอีดีดีบ่ขึ้นมาเปื้อนเบิดอันนี้ อีดีดีขึ้นมาเปื้อนเบิด น้องมิวเพิ่นนอนหลับสบายเลย ก็สิมืดๆเด้อพี่น้อง บ่าวจอนเพิ่นก็ไปมื้อหน้าไปหา ตัดไม้สั่งไฟ มาเฮ็ดราวอันแขวนเสื้อผ้าเนาะมันบ่มีบ่อนแขวนพี่น้อง แขวนเสื้อผ้าอัน ของเพิ่นกับของข้อยแหละผ้าขนนอกขนหนูส่วนกองอะเหยาะอะแยะนี่ก็ของ น้องเพิ่นนี่แหละอันนี้เด้ ตะลึงข้อยอยู่ไฟก็ออกแต่ฟืนแต่ไฟแล้วบ่าวจอนเพิ่นก็เอาขึ้นมานั่งลิ้น งัวเพิ่นก็เข้ามาเล็มหญ้า โอ้เพิ่นหลั่งเข้ามาสิเข้ามาเฮือนข้อยแล้วนี่ เพิ่นก็เข้ามาแต่ทุ่งแต่ท่าแล้วเนาะ หญ้าในเฮือนมันผัดบ่มีงัวเล็มผัดดกแล้วพี่น้องเอ้ย งัวยามแลงแต่ละมื้อจักงัวผู้ใดก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เพิ่นก็สิเข้ามาหาเล็มสิ ให้มันเล็มโลดหญ้าดกดก ให้มันแปนแหน่ มันบ่มีแนวให้มันกัดกินนะวะถ้าบ่มีแนวกัดก็ให้มันเล็มโลด เพราะว่าลางเทื่อเราไล่ออกก็ย้านเพิ่นกัด ต้นไม้เราเนาะ บรรยากาศดียามแลงเพิ่นสิเข้ามาเล็มคุมื้อคุมื้อพี่น้อง เบิ่งงัวตัวน่ะเข้าตลกตลก งัวตัวน่ะพู้ โอ้ เพิ่นมามื้อใดเพิ่นก็ลั่งเข้ามาแล้วเด้บ่อนทางนอกแล้วแบบว่า มันเหี้ยนบ่เนาะในเดินเฮือนเราผัดบ่มีงัวควายเล็มแล้วมันหญ้าดกนะพี่น้อง สิปะให้เพิ่นเล็ม มันสิได้เป็นแปลนแหน่ คู่มื้อนี่ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยอยากไปไร่ไปนาก็ เราก็ออกแต่ไฟใหม่ๆก็ยังบ่ได้ไปเนาะพู้นแหละให้ได้สักเดือนหนึ่งจั่งสิออกไปนอนนาเนาะ ออกไปนอนนาพาน้องมิวไปนอนนาเพราะว่า ใกล้ยามลงไร่ลงนาเวลาบ่าวจอนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาทางก็ยากเนาะ ข้อยก็ช่วงนี้ก็คลำของอยู่ของกินหั้นแหละ กินได้แต่ไก่ปลาข่อแล้วก็กระป๋อมเนาะแต่ว่ากระป๋อมก็บ่าวจอนก็ ตั้งแต่ได้ลูกน้อยก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินคือเก่าแหละเนาะเพราะว่าช่วยๆกันเบิ่งลูกหั้นแหละยุ่งยากพี่น้อง ก็เพิ่นไปซื้อก็ได้แต่ปลาข่อกระป๋อมก็ยามฝนแล้วเขาเจ้าก็ย่าหาแหละ เขาก็แบบว่าย่าหามาขายหั้นนะเพราะว่าช่วงฤดูฝนนะ ไก่ก็ เพิ่นก็คั่วไก่ให้กินหั้นแหละตั้งแต่ออกแต่ไผมาแต่ก็กินไก่หลายก็เบื่อหั้นแหละเนาะ กินได้แต่สองอย่างมีแต่ไก่กับปลาข่อพี่น้องเอ้ยกระป๋อมก็ มันบ่ค่อยมีแล้วช่วงนี้ยามฝนนะ คำว่าเห็ดก็กินได้แต่เห็ดขอนขาวเห็ดแนวอื่นกินบ่ได้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีดอกเห็ดขอนขาวก็ได้ อย่างเช่นหน่อไม้นี่ก็หน่อบงนี่ก็กินได้แต่ว่า กินลงไปแล้ว ลูกสิท้องอืดหรือว่าบ้านเราเอิ้นว่าลูกตึงท้องเนาะ กินพอลูกกินนมแม่แล้วมันก็สิร้องสิไห้ บ่เซาหั้นนะก็เลยบ่กล้ากินก็เลยกินได้แต่สองสามอย่างแหละพี่น้อง กินได้แต่ไก่หั้นแหละ อยู่เรือนอยู่นานี่ก็มีแต่ไก่เนาะถ้าว่าอยากกินปลาข่อมีแต่ไปซื้อเอาอยู่ตลาด ก็เห็นหยังก็อยากกินอยากกินนำเขาแต่ว่าก็กินบ่ได้แหละพี่น้องเพื่อสิกินได้ก็พู้นแหละ หลายเดือนพู้นขั้นต่ำก็ ห้าหกเดือนเนาะแต่บางอย่างก็ห้าหกเดือนก็ยังกินบ่ได้ดอกพี่น้อง จักว่ากัดต้นไม้บ่จัก บ่ได้กัดหรอกว่า แต่บางทีเราก็ย้านเพิ่นกัดต้นนั้นต้นนี้เราก็ไล่เพิ่นออกเนาะ จักงัวพู้นแหล้วพี่น้อง น้ำหั้นก็ ลดลงหลายเติบแล้วเด้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข้อยก็ไปอยู่นำลูกก่อนปกติก็เฝ้าลูกตลอดแต่มื้อนี้ลงมาเลาะเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ซัพพอร์ตเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาขึ้นไปเบิ่งลูกก่อนพี่น้องป้าลูกอยู่ผู้เดียว ปกติก็สิเฝ้าอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง